โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม Boysick นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาพรีวิวเกมระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซีกันนะครับ ซึ่งเป็นศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนะครับ เลกแรกนะครับ ก็จะไปเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะ แล้วก็จะเตะกันในคืนวันพุธตอนตี 3นะครับ เดี๋ยวผมมาไลฟ์เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็สำหรับรายการนี้รอบรองชนะเลิศนะครับ เตะกัน 2 เกมนะฮะ เกมแรกเล่นที่บ้านเชลซี เกมที่ 2 เล่นที่บ้านอาร์เซนอลนะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ผมเห็นโปรแกรมแล้วก็ต้องบอกว่าหน่วงๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยเตะทุกรายการเลยนะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ช่วงแต่แบบเดือนธันวาคมจนถึงมกราคมเนี่ยมันยังไม่มีช่วงเวลาที่ได้หยุดพักเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของนักเตะบาดเจ็บเนี่ยมันมีเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ จากสัมภาษณ์ของอาร์เตต้าที่ได้ฟังไปเมื่อหัวค่ำนะฮะก็รู้สึกว่ารายการนี้ถามว่าอยากได้ไหมอยากนะ ในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะให้ทีมชุดเนี่ยอย่างน้อยๆก็ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศสักรายการหนึ่งนะครับ มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมเราได้ แล้วก็เรื่องของประสบการณ์ในการเล่นรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ได้แค่ชิงแชมป์ รายการลีก แต่ว่าเรื่องของบอลถ้วยเนี่ยยังไปไม่ถึงฝั่งฝันสักเท่าไหร่ เพราะงั้นรายการเนี้ย ก็แอบหวังๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไหนๆก็มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะคุยกันว่ารายการนี้จริงๆเราก็มองว่าทิ้งไปก็ได้ เพราะว่าสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะค่อนข้างได้เปรียบ แล้วก็เราเตะกันถี่จริงๆว่ะนะครับ ล่าสุดก็เตะ FA ครับนะ อาจจะมีการ rotation ผู้เล่นก็จริง แต่ว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะไปในรายการใหญ่ๆฤดูกาลนี้เหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ย คาราบาวครับเจอเชลซีเนี่ยผมจะมีความรู้สึกที่ว่า หน่วงๆพอสมควรเหมือนกันไม่อยากให้นักเตะมันช้ำแล้วก็อยากจะให้ทีมทำผลงานได้ดีด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็นความรู้สึกแบบครึ่งๆกลางๆในมุมผมนะแล้วก็ดูจากบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้าแล้วก็ดูแล้วก็น่าจะเน้นนะครับก็เดี๋ยวมาฟังกันนะครับแต่ผมขอเริ่มไปที่ทางฝั่งของเชลซีก่อนเลยแล้วกันนะครับทางฝั่งผู้จัดการทีมใหม่ของเชลซีครับเลียมโรซิเนียนะผมยังไม่ได้ดูเขาเล่นเหมือนกันนะครับว่าเล่นประมาณไหนเพราะว่าเกมแรกเนี่ยมันเป็นการเจอชาลตันใช่ไหมในศึกFA ครับนะซึ่งก็ชนะไปแบบสบายๆด้วยขุมกำลังสำรองนะไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นก็เลยยังไม่ได้เห็นอะไรเยอะแต่ก็คิดว่าเกมนี้น่าจะได้เห็นเยอะนะครับเรื่องของบทสัมภาษณ์ของเลียมโรซิเนียนะคนนี้ก็คล้ายๆคนขายไก่ในเรื่องBreaking Bad อยู่เหมือนกันนะคือมาดเขาจะแบบมาดเนี้ยบใส่แว่นแล้วก็ดูนิ่งๆขรึมๆใช่ไหมนะแต่ว่าตัวจริงไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะครับเท่าที่ดูบทสัมภาษณ์มาเนี่ยนะครับเขาก็เน้นย้ำว่านะครับการเข้ามาของเขาเนี่ยแล้วก็เกมเนี้ยเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะลองผิดลองถูกนะแต่ว่าเตรียมตัวรับมือกับอาร์เซนอลตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับที่ก้าวสู่สโมสรนะเพราะว่าจากบทสัมภาษณ์ตอนเจอชาลตันเนี่ยเขาก็ได้บอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าเอ้ยเจออาร์เซนอลเนี่ย quite small game ไอ้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เหมือนแบบเป็นการหยอกล้อกันเล่นๆนะครับว่าแม่งก็โอ้โหเอ้ยเบาๆอะไรอย่างเงี้ยสบายๆนะแต่จริงๆแล้วคือมันคือเกมใหญ่นะครับในมุมของเขาเพราะงั้นเนี่ยเขาเตรียมตัวมาอย่างดีแน่นอนนะครับในเรื่องของแท็กติกเนี่ย โรซิเนียเนี่ยเขาได้บอกว่า ทีมงานวิเคราะห์ของเขาเนี่ยนะครับมีการวิเคราะห์อาร์เซนอลอย่างละเอียดในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างเกมจากแดนหลังการบิวอัพการ pressing ไปจนถึงลูกตั้งเตะนะเพราะงั้นเนี่ย ในตอนนี้เชลซีเนี่ยในเรื่องแท็กติกเนี่ยมันอาจจะสำคัญก็จริงแต่เขามองว่าในการที่จะได้วัดระดับกับอาร์เซนอลเนี่ยเรื่องของทัศนคติสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเรื่องของพลังงานความดุดันในการ pressing แล้วก็การเอาชนะในตัวต่อตัวเนี่ยมันเป็นรากฐานสำคัญถ้าเกิดว่าอยากจะสู้กับทีมระดับอาร์เซนอลนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะฮะแล้วก็ ก็บ่งบอกได้ว่าเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมที่หนักแน่นอนนะครับถ้าแท็กติกมันยังไม่ได้เซตไม่ได้ซ้อมกันขนาดนั้นคุณก็ต้องเอาชนะด้วยเรื่องของพลังงาน pressing จังหวะการดวลตัวต่อตัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเจอในเกมนี้นะครับแล้วก็เรื่องของปัจจัยที่ว่า ลูก set piece หรือว่า Corner FC นะครับเป็นทีมที่แบบมี set piece หรือเปล่านะครับเลียมโรซิเนียเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย ทำประตูจากลูกตั้งเตะไปแล้ว23ประตูในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งมากสุดใน5ลีกใหญ่ของยุโรปนะฮะในตอนนี้รวมทุกรายการนะครับอย่างไรก็ตามนะโรซิเนียเขาได้บอกว่าอย่าโฟกัสแค่เรื่องของลูกนิ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่เก่งรอบด้านนะครับทั้งตอนที่ไม่มีบอลแล้วก็ตอนมีบอลด้วยเพราะงั้นเนี่ยเขาไม่ใช่ทีมที่แบบเป็นแค่แบบเก่งแค่ลูก set piece อะไรประมาณนี้แล้วกันสำหรับบทสัมภาษณ์ของเลียมโรซิเนียนะครับส่วนเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยก็บอกว่ามอยเซสไกเซโดเนี่ยจะลงเล่นในเกมนี้ไม่ได้นะก็ถือว่าค่อนข้างเบาสำหรับอาร์เซนอลละกันในการที่ไม่มีไกเซโดแต่ก็อย่าลืมนะฮะว่าเกมที่แล้วเนี่ย ไกเซโดเองก็โดนใบแดงไปเหมือนกันนะครับเราก็ต้องเล่นกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แบบ10คนโดยที่รูปเกมเราก็เป็นรองนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับเลียมโรซิเนียก็เดี๋ยวมาดูกันว่า line up เขาจะมีใครกันบ้างนะเดี๋ยวขอไปดูที่บทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าก่อนละกันนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตอาการนักเตะบาดเจ็บนะซึ่งเป็นข่าวไม่ดีสำหรับอาร์เซนอลเลยแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเซ็งเหมือนกันนะครับรายการเนี้ยนะครับอย่างที่บอกไปเลยก็คืออยากได้ไหมอยากได้แต่ผมไม่อยากให้นักเตะมันช้ำจริงๆนะเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกอะสถานการณ์เราค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมมองว่าเกมแรกในคาราบาวคัพเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญเหมือนกันนะว่าเราจะไปต่อเกมที่2กันได้ยังไงนะครับเพราะว่าเกมฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับเราไปโดนนิวคาสเซิลคาบ้านก่อนใช่ไหม 2-0 นะครับแล้วก็เรียบร้อยเลยทำให้สถานการณ์มันยากแล้วก็สุดท้ายเราต้องบังคับส่งเล่นตัวจริงลงไปเจอเกมที่ยากอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะตึงๆนะในมุมผมนะก็เดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้ากันก่อนละกันนะครับเรื่องของอาการบาดเจ็บนะฮะปัจจุบันตอนนี้นะครับก็เปียโรอินคาบิเย่กับริคาโดคาลาฟิออรี่นะครับยืนยันจากปากอาร์เตต้าเองนะครับว่าไม่สามารถที่จะลงสนามได้นะครับซึ่งคาลาฟิออรี่เนี่ยนะครับมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อนะแล้วก็น่าจะต้องรักษาตัวต่อไปอย่างน้อยๆก็ 2-3 สัปดาห์อันนี้เป็นข่าวที่ไม่ดีสำหรับอาร์เซนอลเลยนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอินคาบิเย่ก็เจ็บไปแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ลุยส์เกลลี่เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ว่าใน FA ครับเนี่ยผลงานเขาไม่ค่อยดีนะครับอันนี้มันเป็นปัญหาสำหรับอาร์เซนอลมากๆในตอนนี้นะครับสำหรับผมนะครับส่วนวิลเลียมซาลิบากับเลโดทอสซานะครับก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ได้หนักมากแต่ว่าต้องรอเช็คฟิตจนถึงนาทีสุดท้ายอันนี้ก็ปัญหาเข้าอีกนะเพราะว่ากองหลังกลายเป็นว่าแม่งไม่มีอีกแล้วนะครับอินคาบิเย่เจ็บคาราฟิโอลี่เจ็บมอสเคล่าแม่งก็เจ็บไปก่อนหน้านี้นะครับซาลิบาแม่งเจ็บอีกตัวที่มันเหลือใช้นะครับเหลือแค่ทิมเบอร์ เบนไวท์ที่ไม่รู้จะฟิตไปได้ถึงไหนแล้วก็กาเบรียลมากาเยสที่เราก็ต้องลุ้นว่าถ้ามันลงเล่นกันต่อเนื่องแบบนี้มันจะเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนระหว่างทางหรือเปล่าอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาสำหรับอาร์เซนอลมากๆนะแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นคริสเตียนนอร์การ์ดที่ได้ลงเล่นในเกมนี้ซึ่งผมก็มองว่าเห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะให้เสี่ยงเอาซาลิบาลงนะครับในมุมผมแล้วนอร์การ์ดเองก็เล่นเซนเตอร์มา2เกมแล้วนะก็คิดว่า ถึงแม้ว่าเราอยากจะเน้นถ้วยนี้แต่ว่าพักได้ก็พักเถอะนะครับผมว่ามัน ไม่ดีกับระยะยาวจริงๆนะครับแล้วก็อาการบาดเจ็บนักเตะคนอื่นก็มีอย่างพวกแม็กซ์ดาวแมนแล้วก็คริสเตียนมอร์เคล่าที่เจ็บไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับทั้งคู่ก็ยังไม่ได้กลับมาซ้อมแล้วก็ใช้เวลาในการฟื้นฟูอีกหลายสัปดาห์นะครับข่าวดีของอาร์เซนอลก็คือการได้ไคฮาแวร์ตซ์กลับมานะครับแล้วก็เกมที่แล้วเนี่ยลงไปเล่นก็โชว์ผลงานได้ดีด้วยนะบทบาท false nine นะครับสามารถเชื่อมเกมทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษทำให้เกมมันไหลลื่นขึ้นได้อะไรแบบนี้ก็ถือว่าดีแต่ว่าไคฮาแวร์ตซ์เองเนี่ยอาร์เตต้าเขาก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้องจำกัดนาทีในการลงเล่นก็คงเหมือนกาเบรียลเจซุสก่อนหน้านี้ก็เต็มที่ก็แค่ 20-30 นาทีนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าโปรแกรมที่เราจะมีเตะในช่วงถัดไปเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าแผง back four ของอาร์เซนอลเนี่ยในวันนี้จะเป็นใครมิดฟิลด์กับตัวรุกผมไม่ค่อยห่วงแต่ว่า back four น่าเป็นห่วงมากๆนะโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ว่ามันถ้ามันเป็นทางฝั่งของลุยส์เกลลี่เนี่ยผมว่า อันตรายโคตรๆเลยเพราะปีกเชลซีเนี่ยเขามีแต่เร็วๆทั้งนั้นเลยนะครับส่วนเรื่องของเลียมโรซิเนียเนี่ยอาร์เตต้าเขาก็บอกว่าเอ้ยอาร์เตต้าเองเนี่ยเขาเคยดวลแข่งกับเลียมโรซิเนียนะในนัดชิง FA คัพปี 2014 นะซึ่ง นะก็บอกว่าโรซิเนียเองก็ได้รับการยกย่องสูงมากในแง่ของความสามารถแล้วก็โปรเจกต์ที่เขากำลังจะสร้างที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ นะครับประมาณนี้พูดถึงมาดูเอเก้ว่ามาดูเอเก้เนี่ยนะเป็นนักเตะที่มีความอันตรายสูงมากนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงเรื่องของความสม่ำเสมอแต่ว่าเป็นตัวทีเด็ดที่อาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่นะครับประมาณนี้นะแล้วก็เรื่องของในคาราบาวครับเนี่ยอาร์เตต้ามองว่ายังไงกันบ้างนะครับอาร์เตต้าเองเขาก็บอกว่าความพ่ายแพ้ในรอบรองชนะเลิศปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดมากๆนะโดยเฉพาะเรื่องของความเด็ดขาดในการจบสกอร์ซึ่งถ้าเราจำกันได้นะครับเกมแรกนะครับก่อนที่เราจะโดนไป 2-0 เนี่ยเรามีโอกาสขึ้นนำก่อนจากมาร์ติเนลลี่ที่ยิงไปชนเสาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกมมันสูสีกันจนมาโดนทีเด็ดของอีซักเข้าไปนะมันก็เลยทำให้เราเจอสถานการณ์ที่ลำบากในการแพ้คาบ้านแล้วต้องไปเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คนะเพราะงั้นปีนี้นะครับอาร์เตต้าก็ตั้งเป้าว่าหวังว่าจะให้ทีมเนี่ยมีประสิทธิภาพในเรื่องของเกมรุกมากกว่าเดิมละกันนะครับแล้วก็เรื่องของ การแยกผู้เล่นแต่ละถ้วยเนี่ยนะครับอาร์เตต้าเขาบอกว่าเขาไม่มีนโยบายที่เฮ้ยผู้รักษาประตูเนี่ยสำหรับถ้วยนี้นะ หรือว่านักเตะคนนี้ต้องเล่นถ้วยนี้คนนี้ไปเล่นรายการใหญ่มันไม่ใช่แบบนั้นนะเขาจะเลือกคนที่พร้อมที่สุดตามสถานการณ์และแท็กติกในแต่ละเกมเพื่อเป้าหมายสูงสุดในการชนะทุกรายการนะครับ คร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับอาร์เตต้าเองก็บอกว่านะครับจากเนี้ยนักเตะต้องเตะทุกๆ3วันไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะฮะอาร์เตต้าเน้นย้ำเรื่องของการกระจายนาทีเล่นนะครับแต่ก็ยังต้องรักษาความสามารถในการแข่งขันเอาไว้ให้ได้นะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เตะ3เดือนไปจนเดือนพฤษภาคมนะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะมีเบรกทีมชาตินะครับประมาณ2สัปดาห์อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะเพราะงั้นก็ สรุปคร่าวๆเลยก็คือ นักเตะบาดเจ็บนะฮะทางฝั่งของเชลซีอ่ะจริงๆก็ต้องมีลุ้นเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์นะครับมาโลกุสโตลีสเจมส์3ตัวนี้เป็นตัวหลักที่ คาดหวังว่าจะได้ลุ้นเกมเจออาร์เซนอลนะเดี๋ยวก็ต้องดูกันหน้างานอีกทีนึงนะครับว่า3คนนี้จะสามารถลงได้หรือเปล่านะครับส่วนมาร์โกคูเรย่าเนี่ยในฟอร์ดม็อบเขาบอกว่าติดโทษแบนแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไกเซโดเองเขาก็ติดโทษแบนเหมือนกันนะครับก็เรื่องของ line up เชลซีเนี่ยผมยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้ตามข่าวเขาขนาดนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็ตามที่บอกไปเลยนะครับกองหลังแม่งแทบไม่เหลือแล้วนะครับต้องมาลุ้นทอสซากับซาลีบาอีกนะเพราะงั้นเนี่ยก็เป็นปัญหาที่อาร์เซนอลจะต้องเจอนะครับแล้วก็ที่เซ็งก็คืออินคาปิเย่กับคาราเฟียรี่มันเจ็บแล้วมันทำให้แบบแกนหลักเรามันไม่อยู่อะนะครับอันนี้เป็นปัญหาหนักเลยแล้วก็ทีเด็ดแนวรุกอย่างทอสซากับซาลีบา ก็หายไปอีกนะกลายเป็นว่าเราต้องใช้มาร์ติเนลลี่ต่อไปนะครับในเกมที่เราจะเจอนะครับหรือว่าอาร์เตต้าอาจจะลองใช้เอเซ่ดูไหมในเกมนี้ลองเล่นปีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นการเดา line up ที่ค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกไปเลยเนี่ย นะครับช่วงหลังจากนี้มันเตะกันค่อนข้างถี่มากๆนะครับเกมเจอคาราบาวเนี่ยผมว่าเจอเชลซีเนี่ย อาร์เตต้ามันอยากได้นะครับเพราะว่ามันส่งผลกับความมั่นใจนะครับแต่ว่าเราอย่าลืมนะ ในคืนวันอาทิตย์จริงๆในคืนวันเสาร์นะครับประมาณเที่ยงคืนครึ่งเนี่ย เราก็ต้องเจอกับ Nottingham Forest อยู่เหมือนกันนะครับในพรีเมียร์ลีกซึ่งมันค่อนข้างสำคัญมากๆเพราะล่าสุดเราสะดุดกับลิเวอร์พูลมาถูกต้องไหมนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประมาณนี้เกมที่เราอาจจะได้พักจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเกมเจออินเตอร์มิลานนะครับเพราะว่า ถ้าเราพักไปเนี่ยนะครับต่อให้เราแพ้แล้วเราไปชนะไครัสอัลมาตี้ได้เนี่ยยังไงก็เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งผมว่ามันก็โอเคเผลอๆเจอไครัสเนี่ยน่าจะเป็นการ rotation ด้วยซ้ำเพราะงั้นสิทธิ์ในการ rotation ของเราอ่ะอาจจะเหลือ2เกมนะในช่วงนี้นะจนเจอเชลซีอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้เพราะงั้นผมมองว่า ต้ามันก็คงรู้แหละว่าเชลซีนะตอนเนี้ย ขุมกำลังผู้เล่นน่ะเขาก็ไม่ได้มีเหมือนกันแล้วก็อันดับตารางคะแนนในตอนนี้เชลซีอยู่อันดับ8สถานการณ์ในการติดพื้นที่ top 4เนี่ยมันยังลำบากอยู่แล้วก็ขุมกำลังผู้เล่นค่อนข้างจำกัดนอกจากนี้เรื่องของการเสริมทัพเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรเยอะด้วยนะเพราะงั้นผมว่า อาร์เตต้ามันน่าจะจัดชุดผสมประมาณนึงอะแหละนะครับกึ่งๆแบบมีตัวหลักแต่ละแดนประมาณสัก2คนแดนกลางเนี่ยผมว่าเผลอๆอาจจะจัดเต็มด้วยซ้ำเพื่อที่ว่าจะได้แบบสู้กับเชลซีได้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเล่นกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเชลซีเหลือ10คนเราก็สู้เขาไม่ได้เรื่องของพลังงานแดนกลางถูกไหมในวันนั้นนะก็ดูแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันวันนี้เพราะงั้นก็ผมว่าอาร์เตต้าแม่งน่าจะเอาในมุมผมนะคิดว่าแบบนั้นนะฮะแล้วก็เรื่องของ11ตัวจริงอ่ะเป็นอะไรที่เดายากมากนะเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ย คือเกมที่แล้วเนี่ยใช้เกป้าผมว่าเกป้าเกมนี้ได้ลงต่อนะครับนอร์การ์ดเกมที่แล้วเป็นเซนเตอร์แต่วันนี้ซาลิบามีข่าวเจ็บก็คิดว่านอร์การ์ดน่าจะต้องลงต่อแล้วก็กาเบรียลมากาเยส อันนี้น่าเป็นห่วงนะแต่ว่ากองหลังมันไม่มีแล้วไงผมไม่คิดว่าอาร์เตต้าจะกล้าใช้แซลมอนในการเล่น นะครับไม่คิดว่าแบบนั้นในมุมผมนะครับหรือว่าอาจจะลองใช้แซลมอนในตำแหน่งแบ็คขวาหรือเปล่าก็เป็น option ที่อาร์เตต้าได้ลองนะครับในการเจอกับ ศึก FA ครับเนาะพอร์ตสมัธนะครับเกมที่แล้วอาร์เตต้าลองใช้แซลมอนแบ็คขวาแล้วก็ขยับทิมเบอร์เนี่ยมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กผมว่ามุมนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับหรือว่าลุยส์เกลลี่เนี่ยจะได้รับโอกาสต่อไปไหมเพราะว่าเกมที่แล้วเล่นค่อนข้างมึนอันนี้ดูไม่ออกจริงๆว่า11ตัวจริงจะใช้ใครนะแต่3แดนกลางเนี่ยผมมองว่าเมริโน่น่าจะได้พักนะวาเนลลี่ไม่น่าได้ลงในมุมผมนะเมริโน่น่าจะเก็บไว้ใช้ส่วนเอเซ่เนี่ยต้องรอลุ้นเพราะงั้นเนี่ยผมเชื่อว่า3แดนกลางเนี่ยน่าจะเป็น3แดนกลางตัวจริงในมุมผมนะส่วนตัวรุกเนี่ยก็อาจจะเป็นมาดูเอเก้มาเตเนลลี่แล้วก็อาจจะลองใช้วิกตอร์โยเคเลสดู คิดว่านะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นในมุมผมนะเพราะงั้น11ตัวจริงของอาร์เซนอลเนี่ย ถ้าให้ผม predict ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก็คือทางฝั่งประตูเนี่ยเป็นเกป้าอยู่แล้วนะครับประตูเนี่ยเป็นเกป้าอยู่แล้วนะครับส่วนกองหลังตัวกลางนะกาเบรียลน่าจะต้องลงนะทีเนี้ยคู่ขากาเบรียลมากาเยสเนี่ย มันจะเป็นใครนะครับนอร์กาดลงไปในเกมที่แล้วแต่ว่าไอ้มุมที่อาร์เตต้าเขาใช้ทิมเบอร์มาเล่น มันก็มีเหมือนกันไงเพราะเกมที่แล้วตอนที่ส่งแซลมอนลงมาเขาใช้ทิมเบอร์ในการเล่นเซนเตอร์แบ็กถูกไหม เพราะงั้นตรงนี้ผมว่าก็ตัดเขาเรียกว่าไงตัดความเป็นไปได้ไปไม่ได้อะ มันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันหรืออาจจะเป็นแซลมอนแต่ว่าแซลมอนเนี่ยผมว่าโอกาสลงน้อยนะคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยผมว่าไม่น่าหลุดจากนี้ในมุมผมนะแบ็กขวาก็น่าจะต้องใช้เบนไวท์แหละนะคิดว่าแบบนั้น นะคิดว่าแบบนั้นนะผมมองว่าทิมเบอร์เนี่ยเผลอๆเกมนี้อาจจะเป็นนอร์การ์ดหรือทิมเบอร์ยืนซ้ายก็ได้เพราะปีกเชลซีอย่างที่บอกไปเลยคือเขาอันตราย นะปีกเชลซีอันตรายหรือว่าอาจจะเป็นแบบเอ้ยเอาทิมเบอร์มาเล่นเซนเตอร์แบ็กดีกว่า แล้วก็ไปใช้ลูอิสเกลลี่แบ็กซ้ายก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าในมุมผมนะเอาความชอบของผมใน back four ซึ่งวันนี้มันจะเจอปัญหา นะครับเกม pressing เกมเร็วของเชลซีมันจะทำให้เรามีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ย ผมว่าไอ้เกมคาราบาวเนี่ย คิดหนักเลยวะ คุณใช้นอร์การ์ดไปก็ได้ครับถ้าจะเอาแล้วเอาสเกลลี่เนี่ยไปเป็นสำรองดีกว่านะเป็นตัว spare นะเอาทิมเบอร์ไปเล่นแบ็กซ้าย เขาก็เล่นได้นะครับเพราะว่าตอนเขาย้ายมาอยู่กับเราใหม่ๆทิมเบอร์ก็สตาร์ทโดยการเล่นแบ็กซ้ายนะ เพราะงั้นผมว่าทิมเบอร์เล่นได้ในมุมผมนะฮะผมว่าถ้าเซตนี้แผงหลังเรามันน่าจะมีความนิ่งมากกว่าใช้ลุยส์สเกลลี่เพราะว่าสเกลลี่เกมใหญ่แบบนี้ผมว่ามันรับมือกับแรงกดดันไม่น่าไหวว่ะนะถ้าเกิดว่าคุณเลือกใช้สเกลลี่เนี่ย แล้วน้องมันผลงานออกมาไม่ดีเนี่ยมันส่งผลระยะยาวกับตัวนักเตะเองนะในมุมผมเพราะอาร์เตต้าคุณก็เห็นแล้วนะครับเกมหลายๆเกมที่ได้ลงไปอ่ะมันยังรับมือแรงกดดันไม่ได้อ่ะในมุมผมแล้วกันนะครับผมมองว่าสเกลลี่เนี่ยค่อยๆส่งลงน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า นักเตะมันมีฝีเท้านะเว้ยแต่สิ่งที่มันทำให้แบบฟอร์มมัน drop ช่วงหลังอ่ะมันคือความมั่นใจครับ นะคุณไม่ควรส่งนักเตะที่ความมั่นใจมันตกลงสนามในเกมที่มันมีเดิมพันสูงแบบนี้ในมุมผมนะถ้าคุณจะเอาเนี่ยมาถึงรอบรองแล้วเนี่ยทิมเบอร์เถอะนะครับ ทิมเบอร์เถอะในมุมผมนะฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับแผง back four แต่ว่าจะเป็นจริงยังไงก็ไม่รู้นะเพราะมันดูยากจริงนะครับแล้วก็แดนกลาง ผมมองว่าวันนี้อาร์เตต้าน่าจะใช้3มิดฟิลด์ตัวจริง คิดว่าแบบนั้นนะครับก็น่าจะเป็นเดคลันไลซ์ นะครับซูบิเมนดี้แล้วก็มาตินโอเดกาด3ตัวน่าจะได้ลงนะเพราะว่าเกมเนี้ยผมมองว่าลงได้แต่ว่าอาจจะต้องแบบมีการติวนักเตะว่าคุณอย่าไปแลกมากนะครับถ้าเชลซีเขามาแบบดุดันพลังงานเข้าหนัก ก็เล่นให้มัน safe safe อะไรประมาณนั้นเพราะว่าเกมนี้ผมว่าเปลืองตัวแน่นอนนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะ3แดนกลางน่าจะเป็นชุดหลักนะครับหรืออาจจะแบบมี flex ไหมลองเป็นแบบ ซูบิมันดี้ยังไม่ต้องลงแล้วเป็นเอเซ่กับโอเดกาดหรือเปล่าผมว่ามันภาพมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เอเซ่เกมที่แล้วลงเป็นตัวจริงด้วยนะก็เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่บทบาทเกมไม่ค่อยมีจังหวะยิงมีครั้งเดียวเอง นะครับประมาณนี้หรือว่าคุณอยากจะลองแบบมิดฟิลด์เบอร์10คู่ดูไหมล่ะ นะครับการไปเล่นเป็นเกมเยือนก็ไม่น่าจะใส่ตัวรุกเยอะขนาดนั้นนะครับอาร์เตต้าน่าจะต้องการเกม control ซะมากกว่าก็น่าจะเป็น3กองกลางตัวจริงนะผมคิดว่าไม่น่าหลุดจาก3คนนี้นะครับส่วนตัวรุกเนี่ย อันนี้คิดหนักแล้วพอทอซาอาจจะลงไม่ได้นะเพราะงั้นถ้าทอซาลงไม่ได้ปุ๊บเนี่ยตัวเลือกมันก็จะมีเอเซ่ มาติเนลลี่แล้วก็มาดูเอเก้นะครับมาดูเอเก้เกมที่ลงเป็นตัวจริงเกมนี้อาจจะเป็นซาก้ามาดูเอเก้ปีกซ้าย ได้หรือเปล่า หรือว่าจะเอาเป็นมาดูเอเก้ปีกขวาพักซาก้าผมว่าแม่งก็แปลกๆ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะครับปีกซ้ายเนี่ยดูยากแต่ผมคิดว่าวันนี้ซาก้าอาจจะได้ลง นะเพราะการเจอเชลซีเนี่ย ผมมองว่าตัวที่มันเก็บบอลเก่งเรียกฟาวได้แบบซาก้าเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะ ในเกม pressing เกมดุดันอะไรแบบนี้ผมว่ามันมีซาก้าไว้มันดีกว่าไม่มีในมุมผมนะแต่ว่าคุณก็ต้องเจอของหนักนะเพราะว่ามันจะเปลืองตัวนะครับในการเล่นกับเชลซีเนี่ยมันจะ ช้ำแน่นอนในมุมผมนะครับเพราะงั้นปีกขวาผมมองว่าซาก้าน่าจะได้ลงแล้วผมอยากให้ซาก้าลงด้วยเพราะเขาเป็นปีกที่แบบอันตรายสุดแล้วในทีมเรานะครับถ้าไม่นับทอสซาอะไรแบบนี้นะส่วนปีกซ้ายเนี่ยจะใช้ใครผมไม่ติดใช้ได้หมดนะจะเป็นไอเก้ก็ได้ จะเป็นมาตินาลี่ก็ได้จะเป็นเอเซ่ก็ได้ผมได้หมดไม่ติดปัญหาเลยนะครับมาตินาลี่เองก็เพิ่งแฮตทริกมานะครับก็อาจจะได้ความมั่นใจนะครับอาจจะได้ความมั่นใจประมาณนึงนะก็เดี๋ยวรอดูกันไปแต่คิดว่ามุมมองที่จะเป็นมาตินาลี่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับมาดูเก้อาจจะเป็นแบบตัวทีเด็ดครึ่งหลังหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากันเพราะว่าไปเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับอาจจะเจอแรงกดดันจากกองเชียร์เจ้าบ้านหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดก็ไปยิง จุดโทษออกไปแบบงงๆอีกนะเอาแบบฮากันทั้งบางนะครับก็ผมว่ามาดูเก้เรื่องของแบบความนิ่งเนี่ยมันยังไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะงั้นก็วันนี้สำรองไปก่อนก็ได้นะส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็มองว่าด้วยความที่กาเบรียลเจซุสเขาลงเล่นเป็นตัวจริงไปแล้วไคฮาแวร์ตซ์เพิ่งกลับมาผมคิดว่าโยเคเลสเกมนี้ได้ลง นะครับน่าจะเป็นตัวจริงแน่ๆนะครับเกมนี้นะครับก็คิดว่า11ตัวจริง ดูยากนะเกมนี้นะผมมองว่าดูยากมากๆเลยว่าจะเป็นใครลงแต่คิดว่าไอโยเคเลส เนี่ยอย่างโยเคเลสอย่าง เขาเรียกว่าไงนะ เฮ้ยออกไงวะเนี่ย เนี่ยโยเคเลสโอเดกาเดคันไลท์ซูเบมันดี้กาเบียลเบนไวท์ทิมเบอร์เนี่ยผมคิดว่าได้ลงแน่ๆแล้วก็เกป้านะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ อ่ะน่าจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็เกม คิดว่าผลสกอร์จะออกมาหน้าไหนนะครับส่วนตัวผมมองว่าเกมแรกในศึกคาราบาวครับเนี่ย การเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย มันไม่ชนะมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผลการแข่งขันคุณไม่ควรจะแพ้แล้วก็นักเตะไม่อยากให้มันช้ำมากเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นเกมที่อาจจะหนืดๆนะแต่ว่าอยากให้ทีมประคองตัวไว้แล้วกันไม่อยากให้แบบเอาตัวไปแลกเยอะ อะไรประมาณนั้นนะอันนี้คือสิ่งที่อาร์เตต้าต้องเน้นย้ำเลยนะเพราะว่าเรามีโปรแกรมเตะกันอีกบานเบอร์เลย นะครับการบุกไปเอาชนะเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆแน่ๆ นะครับไม่ได้ง่ายแน่แล้วเชลซีผมมองว่าเขาจัดเต็มเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีโปรแกรมที่แบบ ในพรีเมียร์ลีกอะที่แบบเตะก่อนเราด้วยนะเตะก่อนเราประมาณ4 ทุ่มมันเขาเตะ4 ทุ่มเราเตะเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหมแต่ผมว่าเรียมโรซิเนียเขามาเนี่ยเขาเอาแน่นะครับเกมนี้คิดว่าถ้ามี11ตัวจริงที่ดีที่สุดที่เขาสามารถจะส่งลงได้ผมว่าเขาส่งลงเพราะมันเป็นเกมในบ้าน มันเป็นเกมที่แบบเฮ้ยโรซิเนียมันเพิ่งมาเจอชาวตันมันไม่ค่อยอะไรใช่ไหมล่ะ เกมคาราบาวครับชื่อชั้นมันต่างกันเยอะแต่ว่าการเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยถ้าเขาโชว์ผลงานได้ดีนะครับหรือว่าถึงเอาชนะอาร์เซนอลได้หรือว่าเสมอแบบมีทรงเนี่ยผมว่ากำลังใจมันมาแล้วแรงกดดันจะลดลงในการทำงานของเลียมโรซิเนียในมุมผมนะเพราะงั้นเชลซีอ่ะแม่งจัดเต็มแน่แต่อาร์เซนอลเนี่ยดิ มันจะได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับอันเนี้ยน่าคิด นะครับน่าคิดมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่อาร์เตต้าบอกเลยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่ะ มันก็น่าจะเล่นได้โอเคแหละคงไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบเกมที่เราไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์10คนแล้วเราไม่สามารถเอาชนะได้แบบนั้นแล้วคืออาร์เซนอลเนี่ย ในยุคหลังๆเนี่ย 3-4 ฤดูกาลหลังเนี่ย มันมีไม่ได้เยอะนะเกมที่แบบอาร์เซนอลเป็นรอง แบบเล่นไม่ดีเล่นห่วยแตกอ่ะมันจะมีแบบเล่นทรงๆเล่นดีเล่นทรงๆเล่นดีอะไรเงี้ยสลับกันบ้างแต่ว่ามาตรฐานโดยรวมอ่ะมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงนะเพราะงั้นเนี่ยผมว่าวันนี้รูปทรงเกมอ่ะ มันคงไม่ได้เป็นรองขนาดนั้นแต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องของความเฉียบคมเนี่ยอย่างที่อาร์เตต้าพูดเลยฮะ เกมบอลถ้วยรอบลึกๆความเฉียบคมประตูเดียวแม่งก็สำคัญนะครับเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ผมคาดหวังเรื่องของการจบสกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น set piece เตะมุมฟรีคิก หรือว่าลูก open play อะไรต่างๆคุณต้องเน้นนะเพราะนี่มันรอบรองชนะเลิศแล้ว นะครับมันจะทำสเปซสปะเลอะเทอะลองนู่นลองนี่ มันไม่ใช่เวลาแล้วอะมันเป็นช่วงโค้งสำคัญแล้วฮะในช่วงแบบเดือนมกราคมนะกำลังจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะเพราะงั้นตอนนี้เกมรุกอะ มันต้องมีความเฉียบคมได้แล้วนะซึ่งที่ผ่านมาดูมาแบบ ครึ่งฤดูกาลแล้วเนี่ยอาร์เซนอลมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่ายังไม่ได้ถึงจุดที่แบบ peak อะในแง่ของเกมรุกนะเกมที่แล้วเนี่ยชนะมาได้เนี่ยแม่ง set piece ทั้งนั้น นะครับแล้วก็ความต่างชั้นของคู่แข่ง อะไรแบบเนี้ยในวันเจอลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยโอ้โห ชัดเลยเกมรุกคุณไม่เฉียบคมโดยเฉพาะในพื้นที่สุดท้าย เจาะทะลุแนวรับเขาได้แต่การจ่าย cut back การ cross บอลเข้ามามันหากองหน้าไม่เจอนะครับแล้วก็เกมเนี้ยวิกตอร์เยอเคเลส เกมใหญ่คุณทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เกมใหญ่คุณไม่มีผลงานเลยนะครับ เอาสักหน่อยไหม สักนิดนึงนะครับถ้าได้มาเนี่ยมันจะมีความมั่นใจมากขึ้นเยอะเพราะตอนนี้ก็โดนเสียงวิจารณ์เยอะแล้วนะสำหรับวิกตอร์เยอเคเลส ยิงเหอะ นะครับยิงสักทีเถอะขอร้องแหละนะครับไม่งั้นเนี่ยแรงกดดันแม่งมาจนจบฤดูกาลแน่นอนแล้วก็ตอนนี้ไคฮาแวร์ตซ์กับเจซุสเนี่ยเขากลับมาแล้วไหนจะมิเกลเมริโนอีก เดี๋ยวจะโดนเป็นกองหน้าเบอร์4ของทีมเอา นะครับมันไม่ใช่ว่าเพื่อนน่ะไม่จ่ายนะเว้ยเพื่อนมันจ่ายแต่มันก็ต้องแบบทำตัวให้แบบเพื่อนหาเจอด้วยอ่ะ นะครับไม่ใช่เล่นหน้าเดิมวิ่งดึงตัวกบอย่างเดียวเข้าไปแบบโถมตรงกลางประตูแอบหลังกองหลังอย่างเดียวคือบางทีมันต้องทำเป็นวิ่งวิ่งฉากเดินช้าๆแล้วค่อยขยับตัวตอนที่เพื่อนแบบเปิดบอลอะไรแบบนี้บ้างนะครับไม่ใช่เล่นหน้าเดิมอย่างเดียวนะครับเพราะงั้นเป็นจุดที่ มันวัดผลการแข่งขันได้เลยครับเกมนี้เรื่องของความเฉียบคมในการเล่นเกมรุก นะครับมาสักทีเถอะโยคาเลสขอร้องแหละ นะครับมาได้แล้วครับซื้อมายิงฮะ ซื้อมาแบกแนวรุกครับมาได้แล้วครับมันช่วงท้ายแล้วฮะเนี่ยมันเกินครึ่งฤดูกาลมันนิดนึงแล้วอ่ะมันจะเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วอ่ะ คุณไม่มาตอนนี้คุณจะมาตอนไหนวะ มาเหอะขอร้องนะฮะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับการพรีวิวนะฮะก็สำหรับใครมีความเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์คุยกันไปได้นะครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์อีกทีหนึ่งตอนตี 3นะฮะผมอาจจะลงคลิป ไปตอนกลางคืนนะแล้วก็เดี๋ยวผมก็อาจจะมีไลฟ์คู่ซิตี้กับนิวคาสเซิล ไปเลยอะไรประมาณนี้ขี้เกียจลงตอนเช้าก็เดี๋ยวอัดเสร็จก็ลงเลยแล้วกันนะครับความคืบหน้าของทีมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก่อนเกมนะเราก็มาเจอกันสักครึ่งชั่วโมงก่อนเกมเหมือนเดิมนะประมาณสัก ตีสองครึ่ง ตีสองอะไรเงี้ยผมน่าจะมาละนะครับ feel นี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กันคนละทีเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกัน in game นะครับสวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น FC eFootball หรือ FC Mobile ราคาถูกขอแนะนำ Over Top Up มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานมากกว่า 5 ปีเติมผ่านเว็บได้ง่ายๆด้วยตัวเองหรือจะทักแชทก็ตอบไวเหมือนกันลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม